ครับก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับในช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับวันนี้ก็สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ อันนี้ก็ใกล้เวลานะครับหรือเวลาไม่กี่วันนะครับต้องก็เร่งๆทำสูตรลงสูตรให้กับสมาชิกกันไวๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำชุดนะครับ ฟันธงนะครับเด่นบนนะครับก็การันตีตัวเด่นในงวด ประจำวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับสถิติก็ 13 งวดนะครับชุดนี้นะครับ ก็จะทำให้เป็นชุดเด่นบนนะครับส่วนใครมี 10 ร้อยอย่างว่าที่ผมลงไปก่อนหรือว่าจะไปเปรียบเทียบของอาจารย์ท่านอื่นก็ได้นะครับ สำหรับ สูตรหวยนะครับชุดฟันธงนะครับเด่นบนนะครับการันตีตัวเด่นนะครับมาแน่นอนนะครับก็ จะทำการนะครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นหลักหมื่นบวกหลักหน่วยนั่นเองนะครับก็จะเกี่ยวโยงกับตัวเลข ของรางวัลที่1นั่นเองนะครับเราก็จะคำนวณออกมานะครับเป็นเลขเด่นบนนั่นเองนะครับ3ตัวการันตีเป็นตัวเด่นนะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่งวดนะครับ798นะครับ798นะครับ787นะครับมาเริ่มกันตั้งแต่งวดวันที่1เดือน9นะครับปี62กันเลยนะครับ เราจะใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบวกกับหลัก หน่วยนะครับนั่นก็คือ7นะครับ7เราจะทำการบวกหลักหมื่นก็คือ9นะครับ บวกหลักหน่วยก็คือ7นะครับ นี่ครับ สมการผลรางวัลนะครับ7บวก9นะครับเป็น16 16บวก7นะครับเท่ากับ23นะครับเราใส่3ไปเลยนะครับส่วนแรก3นะครับเราก็จะเพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ3นะครับบวก1เป็น4นะครับ4บวก1นะครับเป็น5นะครับ เราก็จะได้นะครับตัวเด่นที่3 4 5นะครับผลรางวัลนะครับ ในงวดถัดมานะครับเลขบนนะครับออก388นะครับ นี่ครับเราก็จะได้ตัวเด่น นะครับที่3นะครับ งวดถัดมากันเลยนะครับแสนบวกหมื่นบวกหน่วยนะครับนั่นก็คือ3บวก4นะครับบวก8นะครับเท่ากับ3บวก4นะครับเป็น7นะครับ7บวก8นะครับ7บวก8นะครับเป็น15นะครับ เราใส่5นะครับตัวแรก สมการ5นะครับเราจะเพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ นี่นะครับตัวเลขที่เราได้นะครับงวดนี้ก็ได้5 6 7นะครับเป็นตัวเด่นนะครับ ผลรางวัลงวดถัดมานะครับออก1นะครับ9 7นะครับเรานะครับก็ จะได้เด่นบนที่7นะครับ ในงวดถัดมากันเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับดูกันยาวๆนะครับ หลักแสนคือ6นะครับ นี่นะครับ หลักแสนคือ6นะครับบวกหลักหมื่นนะครับคือ9นะครับ บวกหลักหน่วยนะครับคือ7นะครับ9บวก6นะครับเป็น15 15บวก7นะครับเท่ากับ22นะครับเราใส่2ตัวแรก2บวก1เป็น3 3บวก1เป็น4นะครับ ตัวเด่นเรานะครับได้2 3 4นะครับผลรางวัลนะครับเลขที่ออกในงวดถัดมานะครับ ออก5 6 7นี่ครับ เราก็เข้ามานะครับเป็นงวดที่3งวดนี้นะครับเราก็จะได้ ออก5 6 4นะครับต้องขออภัยนะครับ ออก5 6 4นะครับในงวดถัดมานะครับนี่ครับ เราก็จะได้ ตัวเด่นมาจริงๆนะครับข้อที่4นะครับ ถัดมากันเลยนะครับหลักแสนคือ8หลักหมื่นคือ1นะครับ แล้วก็จะบวกกับหลักหน่วยนะครับคือ4นั่นเองนะครับแค่เลข3ตัวระยะสั้นนะครับแต่เข้ามาจริงนะครับ8บวก1เป็น9 9บวก4นะครับเป็น13นะครับเราใส่3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5นะครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับเด่นเราก็จะได้ที่3 4 5นั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก3 7 5นี่นะครับ3 7 5นะครับเราก็จะได้นะครับตัวเด่น ได้5กับ3นะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูนะครับว่าจะเข้า ระหว่าง10หน่วยร้อยนี่จะเข้าตัวไหนมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเปรียบเทียบดูกันเนาะ ถัดมานะครับหลักแสนก็คือ9นะครับ บวกหลักหมื่นก็คือ6นะครับ นี่นะครับ ทำการบวกหลักหน่วยก็คือ5นะครับ9บวก6นะครับเป็น15 15บวก5นะครับเท่ากับ20นะครับใส่0นะครับ บวกไปอย่างละ1แต้มนะครับ0บวก1นี่1นะครับ1บวก1เท่ากับ2นะครับ ฉะนั้นนะครับตัวเด่นเรานะครับได้0 1 2นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก2 2 3นะครับ นี่ครับ2 2 3นะครับเราก็ จะได้ตัวเด่นที่2นะครับเข้าที่หลัก10นะครับงวดนี้ ถัดมากันเลยนะครับ หลักแสนคือ0นะครับ บวกกับหลักหมื่นนะครับนั่นก็คือ1นั่นเองนะครับเราจะทำการนะครับบวกกับหลักหน่วยบนก็คือ3นะครับ0บวก1ได้1 1บวก3นะครับ เป็น4นะครับใส่4นะครับ เราเพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับเป็น5เป็น6นะครับ นี่ครับ ตัวเด่นเราก็จะได้ที่4 5 6นะครับ ผลรางวัลนะครับในงวดถัดมานะครับเรายังไม่หลุดนะครับ ออก5 2 2นี่นะครับ งวดนี้เราเข้าที่หลักร้อยนะครับเราก็ยังมีติดเด่น นะครับเข้ามานะครับ เป็นงวดที่6นะครับ มาดูงวดที่7นะครับ งวดที่7นะครับหลักแสนคือ4นะครับ บวกกับหลักหมื่นนะครับคือ5นะครับ บวกกับหลักหน่วยนะครับคือ2นี่ครับ เราคำนวณออกมาแล้วนะครับ4บวก5นะครับเป็น9 9บวก2นะครับเป็น11นะครับใส่1เพิ่มไปอย่างละ1แต้มนั่นเองนะครับ1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3นะครับแล้วก็จะได้ตัวเด่นที่1 2 3นะครับ ผลรางวัลนะครับในงวดถัดมาบนนะครับออก9 2 4นี่นะครับ เราเข้ามานี่เลยครับงวดนี้เข้าที่หลัก10นะครับท่านผู้ชม ถัดมากันเลยนะครับดูกันยาวๆกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลักแสนนะครับคือ5บวกหลักหมื่นนะครับคือ2ทำการบวกกับหลักหน่วยนะครับคือ4นี่ครับ ผลรางวัลนะครับ5บวก2เป็น7นะครับ5บวก2นะครับเป็น7 7บวก4นะครับเป็น11นะครับใส่1ไปเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับเพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตัวเด่นที่1 2 3เหมือนเดิมนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก5 4 1นะครับ นี่ครับ5 4 1นะครับ เรายังไม่หลุดนะครับเราก็เข้าที่หลักหน่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับกี่งวดแล้วนะครับก็ยาวกันพอสมควร ถัดมานะครับหลักหมื่นเหมือนเดิมหลักแสนเหมือนเดิมนะครับ บวกหลักหมื่นก็คือ1แล้วก็จะทำการบวกหลักหน่วยนะครับก็คือ1นะครับ5นะครับ บวก1เป็น6 6บวก1นะครับเป็น7นะครับ7เราจะเพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับเป็น7เป็น8เป็น9นะครับ ตัวเลขแค่3ตัวนะครับเราก็จะทำมาเป็นตัวเด่นนั่นเองนะครับ ผลรางวัลนะครับออก4 9 1 7 7 4นะครับ นี่ครับ ออก774นะครับเราก็ยังไม่หลุดนะครับ เราเข้าที่7นะครับท่านผู้ชม ถัดมานะครับ4 9 1 7 7 4นะครับเราก็จะใช้หลักแสนเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ4นะครับ บวกกับหลักหมื่นก็คือ9นะครับทำการบวกกับหลักหน่วยก็คือ4นะครับ นี่นะครับ 4บวก9นะครับเป็น13 13บวก4นะครับเป็น17นะครับตัวแรกเราใส่7นะครับ เราก็เพิ่มไปอย่างละ1แต้มเท่านั้นเองนะครับ โอกาสที่มันจะมาเป็นตัวเด่นเนี่ยน่าจะมีนะครับเพราะว่าคำนวณออกจาก ของรางวัลที่1ทั้งนั้นนะครับสูตรนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวเด่นได้แล้วกันนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก227นะครับ นี่ครับ เข้าที่7นะครับท่านผู้ชม ดูกันยาวๆเลยนะครับ งวดถัดมานะครับเหมือนเดิมนะครับหลักแสนคือ5นะครับ บวกกับหลักหมื่นนะครับคือ8แล้วก็จะทำการบวกกับหลักหน่วยนะครับคือ7นะครับ บวกเลขแค่3ตัวเท่านั้นนะครับมันก็น่าลุ้นนะครับตัวเลขเราไม่ได้ไปแบ่งจาก เลขหน้าและเลขท้ายนะครับเพราะว่าจะคำนวณดึงตัวคำนวณออกมาจากของรางวัลที่1นั่นเองนะครับ5บวก8นะครับเป็น13 13บวก7นะครับเป็น20นะครับใส่0ไปเลยครับตัวแรก ก็เพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ นี่ครับ ตัวเด่นเรานะครับก็จะได้ที่012นะครับ ผลรางวัลนะครับ781403นะครับ นี่ครับ เข้าหลัก10นะครับ ดูกันยาวเลยนะครับ ถัดมานะครับ781403นะครับหลักแสนคือ7นะครับ หลักหมื่นคือ8นะครับ หลักหน่วยคือ3นะครับ นี่ครับ7บวก8นะครับ เป็น15นะครับ15บวก3นะครับเป็น18นะครับ ตัวเลขที่เราได้ตัวแรกก็คือ8เลยครับ เพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ8 9 10นะครับ10เราก็จะนำหลักหน่วยมาลงนะครับ890นะครับผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก875938นะครับ นี่ครับ เราก็ยังไม่หลุดนะครับเราก็จะได้นะครับตัวเด่นที่8นะครับ แล้วก็9 2ตัวนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ถัดมานะครับหลักแสนนะครับ คือ8หลักหมื่นคือ7นะครับ หลักหน่วยคือ8นะครับ ระยะสั้นนะครับก็จะเป็นตัวเลขแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ8บวก7นะครับเป็น15นะครับ15บวก8นะครับเท่ากับ23นะครับ เพิ่มไปอย่างละ1นะครับ นี่ครับ ตัวเด่นก็จะได้ที่3 4 5นะครับท่านผู้ชมผลรางวัลในงวดล่าสุดนี่เองนะครับออก503446นะครับ นี่ครับ เราก็จะเข้าที่4นะครับ มาดูงวดประจำวันที่16กันเลยนะครับ หลักแสนนะครับ คือ5นะครับ หลักหมื่นคือ0นะครับ หลักหน่วยนะครับคือ6นี่ครับ เด่นบนการันตีนะครับในงวดประจำวันที่16นะครับพฤษภาคม 2563นะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนี้เองนะครับท่านผู้ชม5บวก0ใน5นะครับ5บวก6เป็น11นะครับตัวแรกเราได้1นะครับก็อย่างที่พูดนะครับเราจะเพิ่มไปอย่างละ1แต้มนะครับ นี่ครับ ฉะนั้นนะครับ เด่นบนนะครับการันตีนะครับในงวดประจำวันที่16นะครับ16 พ.ค.นะครับ63นะครับ เราก็จะได้ชุดเด่นที่นะครับ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาไล่ดูนะครับว่า สูตรที่ทำลงมานี่ครับจะ เน้นเข้า หลักไหนนะครับเยอะที่สุดนะครับตัวนี้เป็นหลักร้อยนะครับ หลักหน่วยนะครับ ตัวนี้ก็หลักหน่วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้อย แล้วก็หน่วยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลักสิบนะครับ หลักร้อยครับ หลักสิบครับ นี้ก็จะเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่110นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลักร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลักสิบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น110นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลักสิบ110เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมจะได้เรียงให้นะครับ เข้าหลักร้อยทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ หลักร้อยนะครับเราจะเด่นมาทั้งหมดนะครับ7งวดแล้วนะครับติดที่หลักร้อยนะครับ7งวดนะครับ นี่ครับ หลักร้อยเข้ามา7งวดนะครับ ทีนี้คือหลักร้อยนะครับ ส่วนหลักสิบนะครับ หลักสิบจะเข้ามาที่1งวดนะครับ2งวด3งวดนะครับ4งวด5งวด6งวดนะครับก็ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับหลักสิบ เข้ามา6งวดนะครับ นี่ครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ เรามาไล่ดูกันครับหลักหน่วยจะเข้ามาทั้งหมดกี่งวดนะครับ1งวดนะครับ2งวด3งวด4งวดนะครับ หลักหน่วยเราจะได้แค่4งวดนะครับ นี่ครับฉะนั้นนะครับเราจะไปเน้นนะครับเน้นกันที่นะครับหลัก10นะครับและหลักร้อยนะครับส่วนมากก็จะเข้ามาประมาณนี้นะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะ สำหรับสูตรหวยนะครับเด่นบนนะครับก็ได้ที่1 2 3นะครับการันตีเป็นชุดเด่นนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไปตัดดับเอานะครับใครมีเลขดับไว้ในใจอยู่แล้วนะครับมีเลขดับไว้ในใจอยู่แล้วนะครับ ก็ลองเอาไปตัดดับดูนะครับ ส่วนเลขดับที่ผมลงให้ไปก่อนหน้านี้นะครับน่าจะเป็นเลข5นะครับไม่ติดนะครับไม่มีติดมานั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับ ก็คำเตือนนิดนึงนะครับแนวทางนี้นะครับก็ เป็นเพียงแนวทางนะครับในการคำนวณนะครับในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับผิดถูกตรงนี้นะครับผมก็ต้องขออภัย สมาชิกไว้ด้วยนะครับเพราะว่าสูตรหวยทุกสูตรนะครับที่ผมได้นำมาลง นะครับก็มีโอกาสหลุดมีโอกาสเข้านะครับแต่ก็จะ นำสิ่งที่มันเข้ามาเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวนะครับ คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะครับในชุดปัก สูตรหวยปักหลักร้อยบนนะครับก่อนที่เราจะมาสรุปกันนะครับ ถ้าในสูตรหวยหลักร้อยบนนะครับมัน มาชนกับชุดนี้นะครับก็เราจะโอกาสที่เราจะได้นี่ก็ต้องรอดูนะครับ เด่นบนนะครับเดี๋ยวมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับชุดฟันธงแล้วเราก็มาสรุปกันนะครับในงวดวันที่16พฤษภาคมนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับสวัสดีครับ